เออเขาทำไมเขาถึงด่าพี่รามอ่ะพี่รามไปทำอะไรให้อ่ะ ไม่ไม่ไม่พี่รามเกมนี้พี่มากับผมผมไม่เคยกลัวศัตรูที่ไหนเลยพี่รามพาผมลงแรงหน่อยพี่
แม่ สองสี่มึงไหวเหรอ
ไหวพี่ไหวเอาเลย
ขอปกติเห็นลงสี่สี่เฮ้ย
ไม่ผมลงหนึ่งสี่ผมเดินตามรอยพี่รามพี่รามบอกให้สอนลงหนึ่งสี่เราถึงจะเก่ง
ที่นี่ลงสองสี่ มึงก็รู้นี่
ใช่
กตินโดมึงก็ตินโด
เออพี่ราม
หัวร้อนไว้เฮีย
เออเป็นไรนี่เขาทำไมคนดูด่าพี่ไม่หยุดนี่พี่รามเขาไปทำอะไรให้คนดูนี่
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแกไปชนะนักแข่งมา
ใช่หรอ
สี่สี่ต่อหนึ่งอ่ะ
เอาแล้วแล้วพี่ไม่มาเล่าให้ผมฟังเลยเลยนี่
ไปชนะนักแข่งสี่ต่อหนึ่งมาพวกแบบ ไม่รู้ไม่รู้พวกพวกไหนอะแต่เล่นโหดโหดคือสกอร์สูสีกันอะสกอร์สี่ต่อเจ็ดอะกูได้เจ็ดมันได้สี่
เอาแสดงว่าพี่ตบขาดเลยดิ
ศัตรู ศัตอ๋อศัตรูฝั่งตรงข้ามนักแข่งสี่คนลุมกูคนเดียวเอากูไม่ลง
หนึ่งสี่เลยนะ
มันเล่นวางแผนกันด้วยยิงอัดตัวกูด้วยแต่เอากูไม่ลงหน้าหนึ่งหลังสองซ้ายหนึ่งคือเล่นแบบเป็นงานอะ
โอ้โห ผมว่าละ ไม่ไม่ คือที่พี่หายไปคือพี่ไปฝึกซ้อมพี่ไปตบนักแข่งสี่คนเลยเหรอ
เมื่อเร็วๆนี้นี่เอง
โอ้โหเอาเลยพี่นำเลยนำเลยเอาว่ะเอาว่ะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วมันก็เหมือนแบบมีแบบมีคนมาพิมพ์บอกว่าพี่ศรรามใช้โปรโปรแกรมช่วยเล่นหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ
สคริปต์อะนะที่เขาว่าสคริปต์อะนะพี่รามไม่ได้ใช้
น่าจะน่าจะใช่
พี่รามฝีมือล้วน
ยันไม่อะดูดิมันดูเนี่ยมันพิมพ์กันอีกแล้วพี่ศรรามตบนักแข่งตายมาหลายคนแล้วทำไมพี่เล่นโหดจังครับเหมือนเล่นโปรเลยโอ้
ใช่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 จริงพ
มึงดูเอาอะ ไอ้เหี้ย
ี่รามโคตรตึงเมื่อกี้ผมผมนั่งดู
บอก
stream พี่เมื่อกี้แล้วพี่ชวนมาคือผมแบบตัวสั่นเลยอะได้เล่นกับพี่นี่
ขนาดไอโก้มันยังรู้เลยครับเด็กๆไอ้เหี้ยพวกมึงไม่มีไม่มีสมองได้ไอ้เหี้ยเวลาคิดอะใครสั่งใครสอนมึงวะฮะ
พี่รามจีนพี่ราม
ยาวกูตัวตัวมันละ
ไม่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 พี่ไม่ไม่ แต่แต่แต่พี่คิดถึงผมไหมนี่เราไม่ไม่ได้คุยกันนานเลยนี่
คิดถึงเนี่ย
เดี๋ยวนี้พี่ผมดูจากทรงพี่แบบโคตรเก่งกว่าเดิมเลยอะผมนั่งดู
ซีพอยอะ
stream พี่เป็นชั่วโมงละ
คิดคิดถึงซีพอยอะ
ใครอะ อะไรพี่อะไรซีพลอยน้องพี่รามคืออะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อมือขวาผมอะนะซีพลอยเห็นเขาบอกว่าเขาอะไร เขาทักถามอยู่นะเอ้าพี่โก้ไม่ได้คุยกับพี่รามเลยเหรอเดี๋ยวนี้
เขามีใจให้กูเนี่ย
ใช่ใช่แต่เขาบอกว่าพี่รามหล่อนะเอาจริงๆเลยผมไม่ได้ปั่น
เหรอเขาพูดงั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าคือคือผมแบบไปเข้าตี้ใครปุ๊บไอ้นายชวนไปเงี้ยเขาบอกเฮ้ยอันนี้ใช่แก๊งพี่ศรรามไหมแล้วพี่ศรรามไปไหนผมงงเลยเขารู้จักพี่ศรรามหมดทุกคนเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะพี่อาจจะแบบทั้งหล่อทั้งเล่นเก่งหรือว่าที่พี่ไปตบนักแข่งมาเขารู้กันทั่วเมืองหมดเลย
เขาเขาเขาบอกเขาบอกงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่มาเล่าให้ผมฟังนี่ตอนแรกผมไม่เชื่อนะเห็นเขาบอกที่พี่ศรรามไปตบอะไรนักแข่งเนี่ยที่พี่มาเล่าแล้วพี่เล่าให้ผมปุ๊บผมเชื่อเลยเพราะว่าฝีมือพี่รามถึงอยู่แล้ว
อืม อืม
ด้านด้านบนมีพี่รามพาผมฆ่าหน่อยพี่เมื่อกี้พี่รามยิงหัวเลยนี่เมื่อกี้พี่รามยิงใครอ่ะขึ้นหัวด้วย
อะไรนะ ไม่ มันมันไม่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 มันไม่ต้องพูดถึงก็ได้ไงมัน
อ๋อ
ยิงแบบนี้ปกติอยู่แล้วไม่ได้เป็นช็อตเวอร์ช็อตอะไรอ่ะเมื่อกี้สี่ตัวเขาวิ่งเข้าถมกูคนเดียว
basic ไม่แสดงว่า basic ช็อต basic
basic ครับ basic อะไรนะเมื่อกี้พี่ศรรามยิงเข้าหัวเวอร์เกินอะไรครับเวอร์อะไรครับ
ธรรมดา ธรรมดานะเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับธรรมดาพี่รามมันลงมาหนึ่งพี่
มันก็ช็อตปกติอะ แต่ละด้านหน้ากูเจอ น็อก
อ๋อโอเคพี่โอเคพี่เห็นละ
เหลือตรงบ้านเองหนึ่งตัว ฝั่งซ้ายน็อกฝั่งซ้ายน็อกเข้าเลยเข้าเลย เข้าหัว น็อกอีกหนึ่งเข้าหัวเจ็บมากซีดซีดกูซีดกูซีด
ด้านไหนพี่ราม กระโดดเข้ามาพี่รามเจ็บ
หัวแตก
โอเคพี่สวย ด้านบนพี่มันลงมาพี่รามมันลงมา
เตะโคตรไว มึงจะตกใจทำไมอ่ะ
ล้มพี่จะล้มแล้วพี่รามเก็บดักสวยพี่ดูดิพี่รามก็ตึง
ลวงหัวแตก
ทำไมพี่รามตึงจังนี่ ไม่เหมือนสองปีก่อนเลยนะพี่
ไม่ตึงขนาดนั้นหรอก ไม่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 ขนาดนั้นหรอกน้องไม่ขนาดนั้นหรอก
โอเคพี่โอเคพี่ไม่ไม่แต่ทำไมพี่ยิงเตะหัวเลยอะรูดรูดหายเลยอะเหมือนตัวในบ้านเมื่อกี้
สี่สี่ตัวสี่ตัวเมื่อกี้กูยิงไปสี่ตัวไม่รู้ว่ามึงเห็นหรือเปล่า
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นดิพี่ทำไมจะไม่เห็นนะผมอยู่กับพี่นี่
ไม่กูไม่ได้ถามมึงกูถามว่าไม่รู้จะซีพอจะเห็นหรือเปล่า
อ๋อ เขาก็เห็นเลยเขาก็ถามหาพี่อยู่
แม่มึงอะเหม็นเกินดิแม่กูไม่อยากจะตอบพวกมึงแล้วนะ
ฟันพี่ศรรามเหรอหรือว่าปากพี่ศรรามเหม็นคนดูบอกอะ ไม่ก็พี่บอกเหม็นเกินไงผมไม่ได้ว่าพี่คือผมจะแก้ข่าวให้พี่รามปากหอมพี่รามปากไม่เหม็นตอนที่เราไปเที่ยวกันผมยังได้ดมกลิ่นปากพี่รามเลย
ตลกตลก สู้ครับขนาดเด็กโก้มันยังรู้เลย
ใช่ก็เกือบตายไปอะวันนั้นอะดีนะพี่ศรรามช่วยทันไม่เป็นไรกลิ่นปากพี่เองพี่ศรรามบ้างอย่างเงี้ยผมเลยโอเคไม่เป็นไร
ฮะ ตลกกับโก้
ขอโทษพี่ขอโทษ
ตลกไหม
ขอโทษพี่ขอโทษ
กูตลกไหม
ขอโทษเอาแต่เอาจริงๆแล้วพี่พี่รักผมไหม
กำลัง ไปสองร้อยเลยครับ
พี่รักผมไหมถามก่อน
อะไรนะ
พี่รักผมไหมไม่ได้คุยกันนานนี่
รัก รักรักรักน้อยกว่าสี่พอยนิดนึง
แล้วแล้วตอนนี้แบบมีแบบสาวๆแบบพวกต่างประเทศอะไรทักพี่มาบ้างไหมนี่ ผมไม่ได้แบบติดตามข่าวสารพี่เลยพี่ไม่ค่อยมาอัปเดตให้ผมฟังนี่ช่วงนี้
ไม่ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องต้องตกใจอ่ะเขาก็ทักมาทักมาตลอดแหละแต่มันไม่คือมันทักมาจนชินแล้วไง สาวๆต่างประเทศพวกแอฟริกา
อ๋อ
เอ้ยไม่
พวกมังปอยปะ
พวก มัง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 ปอยแม่มึงไอ้เชโก้ตลกไอ้สัตว์
ขอโทษพี่ขอโทษ ขอโทษพี่ขอโทษ
กูเล่นไม่พวกแบบ สาวแบบเอเชีย ตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้อะไรเงี้ยเขาก็ทักกูมาแต่กูไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
แสดงว่าแบบมีแต่พวกดาว top ตัว top เลยนี่ใช่ปะแบบคน top คนดังเลยปะ
ใช่ มีแต่ซีพอยเท่านั้นแหละ
ใช่ปะแต่พี่เห็นทีพอยเขาบอกว่าพี่รามหล่อแบบ เขาชอบแบบทรงพี่รามพี่รามแบบหล่อเท่ตึงด้วยอะเล่นเก่งด้วยที่เขาพูดนะ
ถ้าไม่คือก็ที่กูไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เข้าไปทักเองอะไรเงี้ยก็ เพราะว่าลาแบบไม่ค่อยมีเวลาด้วยใกล้งานก็เดี๋ยวฝากโก้ไปละกันบอกว่าแบบ
ไม่โก้โก้ทำคลิปกับซีพอยเฉย
ไม่ก็รู้ก็รู้ก็ฝากโก้ไปละกัน
อ๋อ โอเคโอเคพี่ราม
ก็แบบ พี่ศรรามแบบมีใจอะไรเงี้ย
อืม
ลองหนึ่ง ด้านหน้ามี
หลังต้นกล้วยพี่รามไปพี่ฆ่ามันจะได้เอากล้วย
ต้นกล้วยแม่มึงก็ต้นสน
เออเอาต้นสดโอเคพี่ แดงเถือกพี่
ลงนะ ไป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 
โอเคพี่โอเคโอเคปล่อยละปล่อยละโอเคพี่ราม
ไอ้กู
เดี๋ยวผมเองพี่รามพี่รามอยู่หลังไว้อยู่หลังไว้เกาะผมไว้พี่เดี๋ยวผมนำเอง
เอา
เกาะผมไว้
นักกู ล่วงนักกูล่วง
อุ้ย โคตรตึงเลยพี่รามทำไมพี่ตึงจังนี่ว่าแล้วทำไมสาวๆเขาชอบกันโคตรเยอะเลยเล่นเก่งหล่อสีผมโคตรเท่นึกว่าดารามาเอง
มึงมึงมึง มึงก่อนนะขวาขวาลงหนึ่ง
โอเคพี่
อีกตัว รอสองตรงตรงตรง
เฮ้ย หมดยังหมดยังตัวไหนอีก
ตรงตรง รอสามหมด
โอ้ ไม่
มันหอคอยเมื่อกี้ไอ้เฮ้ยนึกกู
ไม่ไม่ถ้าพี่ยิงแบบนี้ผมจะไม่เล่นกับพี่แล้วนะคือพี่เอาผมมาทำไมนี่เหมือนเอามาเดินแบบเช็ดเท้าให้พี่นี่
อืมไอ้เฮ้ยเม็ดเดียวเลยตอนแรกกูนึกว่ากูยิงไม่โดนละบนหอคอยบนป้อมอ่ะ
โอเคพี่
เฮ้ยเจอแต่ตึงๆนะตอนตอนที่กูเล่นแบบมีแต่คนแบบเก่งๆเข้ามาแต่ก็ไม่เท่าไหร่เลย
ใช่หรอ
ใช่
อุ้ย
หน้ากูขวา ล่วง
อุ้ยพี่รามผมเพิ่งหันไปเจอนี่ทำไมมันล้มอีกแล้วนี่
ซ้ายมี ลูกอีกสามตัวอยู่ด้านหลังบ้าน
โอเคพี่
กูเอาด้านหลังบ้านลงหนึ่ง
อุ้ย อีกแล้ว
โรงเรียน มีตัวหนึ่งแป๊บนึง ลงสองอีกตัวหนึ่ง
โอ้ขอข้าวหน่อยพี่ขอข้าวหน่อยผมอายหน้าพี่ผมอยู่เพียสนะนี่ผมไม่ได้ค่านี่
หมด
พี่จะเอาขอหน่อยพี่
สิบห้าตัว สิบห้าคิวชิวๆเกิน
พี่รามพี่รามผมขอหน้าหน่อยผมขอข้าวหน่อยพี่
มึงก็มึงก็มึงก็ยิงไอ้ตานี่กูยิงช้าสุดๆแล้วนะ
ใช่หรออันนี้คือเช้าของพี่แล้วหรอ
งง ช้าสุดแล้วครับน้อง
เอาแล้วพี่รามไม่คิดถึงพวกอินตรงอินลาฟอะไรเลยเหรอนี่
ได้ครับ ได้ครับอะไรนะ
ไม่คิดถึงพวกอินลาฟตีเหล็กในนี่อะไรพวกนี้บ้างเหรอนี่
พวกนรก
เออพี่รามมันตอนนั้นผมไปแข่งกันอ่ะพี่ผมโดนฝรั่งเหลี่ยมอ่ะพี่ปื้มบอกถ้าตอนนั้นพี่ศรรามอยู่ใจมาแข่งเทนน่าจะชนะสบายเลย
น่ะน่ะ
แต่พี่ศรรามติดงานอะไรไม่รู้อ่ะช่วงนั้นอ่ะ
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วพวกมึงอะกูบอกแล้วว่าไงอะไอ้เชี่ยที่คนคนที่มันบอกกูแบบเคยแข่งระดับโลกเคยแข่งระดับประเทศมาหรือเปล่า ก็ดูเอาก็ลองฟังเอาแล้วกันนะครับขอไม่พูดเอง
ใช่ใช่ใช่ คือตอนนั้นพี่ปื้มถามผมเฮ้ยโก้เอ้ยไปเอาไปตามที่ศรรามมาแข่งได้ไหม
น่ะ
คือพี่แบบมันยังไงไม่รู้อ่ะ
น่ะ
แต่คือพี่ศรรามไม่ว่างไง
มันไม่มีตัว ไง
ใช่
น่ะ ไอโก้ยังรู้เลยครับด้านหน้ามีหนึ่งตัว
โอเคพี่เจอ
สองสามฟาเรนไฮต์วัดจากอุณหภูมิยัง
ล้มหนึ่งพี่ บนบ้านพี่เอ้ยนี่มาข้าม แดงเถือกพี่รามเอาแล้วพี่รามจะล้านผมทำไมผมยิงแดงเลย
ล่วง ไม่ไม่ไม่กูยิงเข้าหัว
โอเคพี่เห็นโอ้ยเฮ้ย
กูจัดการเองข้างบนนะปล่อยเลยนะปล่อยเลย
โอเคพี่ไปละ โอเคพี่
ถ้ากูตายอ่ะ ถ้ากูตายสาบแช่งกูได้เลย
โอเค ขอให้รามชิบหายวายวอดตายหาตายโอ้
ไม่ ชิบหาย
ไม่ใช่พี่ผมด่าศัตรู ผมไม่ได้ด่าพี่อุ้ย
ลวง
อุ้ยพี่รามตึงยังนี่ มันอยู่ไหนอีกพี่
ปล่อยกูเลยก็ได้นะปล่อยกูเลยก็ได้
พี่วัดพี่รามวัดแรงลมนี่มันอยู่ไหนอีกพี่
สององศาดูจากมุมทิศทางลมฝั่งซ้ายน่าจะไม่มีแรงลมหนึ่งนิวตันด้านขวาเจอ หายเหมือนโปเหมือนโปเหมือนจะเจอโปด้านซ้ายเหมือนจะเจอโป
โอเคพี่ผมซ้ำให้เลยผมซ้ำให้ก่อนผมซ้ำให้ก่อนพี่รามผมซ้ำให้ก่อน
พี่ราม พี่ราม
ครับถูกครับอะไรนะว่าไงนะน้อง
จำจำผมได้ไหมนี่ใครนี่
เอาสวัสดีวุฒิ
ไอ้นายมึงรู้ไหมนี่พี่รามเขาไปตบนักแข่งมาสี่หนึ่งเจ็ดต่อสี่
ฮะ เกินไปไหม
ไม่ไม่แล้วอีกเรื่องที่ที่ที่กูไม่ได้บอกมึงพี่ปื้มบอกว่าไอตอนที่กูไปแข่งเซิร์ฟต่างประเทศอ่ะพี่ปื้มบอกเฮ้ยก็ติดต่อพี่รามได้ไหมให้พี่รามมาแข่งหน่อย
เออ
เนี่ย
เอา
เนี่ย
เออจริงจริงจริงไม่ได้ปั่นอันนี้ไม่ได้ปั่น
ใช่เหรอ เชเออ
แต่พี่รามเขาติดติดติดอะไรสักอย่างติดภารกิจอะไรว่าแข่งอะไรสักอย่างว่าพี่ราม
ใช่น้อง
ไม่แต่ผมไม่พูดละพูดไปคนดูเขาก็ไม่เชื่อพี่
ไปไปไป
เออไม่เป็นไรไม่ต้องเชื่อดีแล้วคนดูไม่ใช่เรื่องจริง
คนดูถ้าถ้า ถ้า
พี่รามผมถามผมถามพี่ตรงๆนะ
ถูกครับ ฮะ
ผมชื่ออะไร
หน้ากูล่วงอีกหนึ่ง
กูถามว่ากูชื่ออะไรพี่
ไอ้โบ๊ท
เจ็บเจ็บพี่ราม
กูปาก กูตึงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ดูดิไอ้แค่พูดกับน้องแบบนี้เหรอวะเชี่ย เก่งกับเด็กไอ้เชี่ยมาดิ
ล่วงอีกหนึ่ง
ในบ้านพี่รามอีกตัวผมปล่อยพี่ราม
สวย
เอาเลยพี่ราม
ไม่ได้เจอกันนานก็โชว์ตึงให้เด็กมาดูหน่อยแล้วกัน
ห้องโถงพี่ สองนาฬิกาองศาเอสไฮ ไม่ล้ม ล้มแดงเถือกพี่ราม พี่รามทำไมคอมผมแหลกจังเนี่ยพี่
มึงไม่ไม่คือตอนนี้มึงจะบอกว่าคอมมึงแหลกมึงเล่นอยู่กับใคร
เล่นกับพี่รามเอ้ยแสดงว่าเป็นบารมีใช่ไหมนี่
บารมีไอ้นรก
มึงรับรู้แล้วสินะฮะมันอะไรมันมันมีนรกพ่อมึงก็มันมีนรก
ไม่ ผมไม่ได้ว่าพี่ผมว่าไอโก้พี่
เออแต่ว่าพี่รามแต่ว่าพี่รามว่าผมดีกว่า
ไม่ นะ
พี่ราม ผมรักพี่นะนี่
ไม่น้อง
ไม่ผมถามหน่อยแล้วทรงทรงใหม่ผมหล่อไหมนี่สีใหม่ด้วยเนี่ย
ฮะ ต้องไม่เห็นละ
หล่อปะ
ไม่เท่าพี่ราม
น้อยกว่ากูนิดนึง
น้อยกว่าพี่พี่รามนิดเดียวใช่ไหมนิดนึง
ใช่
นิดเดียวนิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเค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 นิดนึงโอเคอยู่
พี่ศรรามไปทมไปทำทรงผมไปย่อมหมามาหรอครับโอ้ยไม่
ถือว่าหล่อถือว่าหล่อ ไม่ยอม
ไม่ใช่ครับ
มึงไปยอมหมาแม่มึงไอ้ควายที่ยอมหมามันพ่อมึงอ่ะ
เออหา
ไป
เออ
ด่าพี่ราม
ไปไป ทำทำสีผมยอมหมาไอ้เหี้ยถ้าทีพลอยเห็นเขาจะพูดยังไง
ก็เขาบอกเขามีใจพี่อยู่
ไอ้เออ เฮ้ย
ขนาดไหนยังตกใจเลย
จริงจริงจริงทรงผมดราก้อนเลสอะโคตรเท่อะเนาะ
ใช่
แล้วก็อะไรนะ
ไอ้นายมึงรู้เปล่าพวกสาวแบบพวกดาราต่างประเทศเลยทักมาหาพี่รามเต็มเลยนะแต่พี่รามไม่มีเวลาว่างตอบเลย
ดราก้อนเลส อันนี้พูดจริงพูดเล่น
จริง
เฮ้ย
ไม่ได้ปั่นนี้ไม่ได้ปั่น
แล้วแล้วพี่แล้วพี่ไม่ตอบเหรอพี่ราม
ถ้ากูปั่นขอให้พี่รามตาย
ตอบครับไม่ตอบ
เฮ้ย
โอเค
เอาดิ
เอาก็เพราะไม่ได้ปั่นไง
อ่ะมึงฟังกูนะถ้ากูเอ้ยหน้ากูลงหนึ่ง
เฮ้ยอุ้ย
ลงสอง ถ้ากูปั้น
เออเอา ตอบพี่
บนบ้านพี่บนบ้านพี่ราม ผมเองขอโชว์ขอโชว์พี่รามพี่รามไม่ต้องไม่ต้องเดินตามมาล่ามโซ่ตัวเองไว้พี่เดี๋ยวผมไปเอง ผมไปเองพี่รามล่ามโซ่ไว้
กูรามโซ่ตัวเองอยู่
โอเคพี่ ล้มพี่แดงเทือก โอเคพี่รามสวย บนเขา in the เทิงหลังหิน before after me enemy in the host behind in stone
โอเคเห็นเลยอินเดรูเลต
โอเค
อินเดอินเดคาแคร์ด้านหน้ากู
เดินตรงมาเจอเลย
<laughs>
อินเด
ออกขวานิดสององศา
โอเค
ลากนิดนึงต่อเมาส์หัวแตกสวยพี่ราม
ด้านหน้ากูอีกหนึ่ง
เอาเลยพี่รามผมปล่อย
น็อก
สวยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนแล้วกันโชคดีด้วย
ดูดิแบบ ตัวแบบสั่นเลยเล่นกับพี่รามพี่รามหลังเข้าพี่ราม เอาดีเอาดีเก็บหมดเลยเหรอพี่รามเอาดี
ไปกูไปกู กูเลย
เอาดีเฮ้ย
ระยะจูบ
กูว่าแล้วทำไมนักแข่งเขาถึงไม่กล้ามียอมแพ้กันหมด ก็เพราะอย่างนี้ไง โอเคพี่รามผมจะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วพี่คือผมหายข้องใจละคนดูก็ดูนะว่าใครตึง
มึง มึงฟังกูนะ
โอเคพี่ ฟังเอาเลยพี่ผมโอเคพี่ไปละ
ไปกูไปกูไปกู เขาหัวไม่น็อกเขาหัวไม่น็อก เขาหัวไม่น็อก ไอ้เย็นแม่เขาหัวตีนั้นไม่ได้ตาย
เฮ้ย
คืออะไรวะ
ตายพี่ตาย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 ผมเห็นอยู่เมื่อกี้บั๊กเลยป่ะพี่ราม
ไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมสาวๆเขาพิมพ์แต่พี่รามว่าที่รักที่รักอ่ะทำไมเขาเรียกพี่รามที่รักกันเต็มเลยอ่ะ
ลองทักลองทักมาได้นะน้อง แน่นอนอยู่แล้วมึงฟังกูนะโก้
โอเคพี่ฟัง
ถ้ากูโกหกไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม
โอเคพี่
นี่ตรงนี้ฟ้าจงผ่าลงมา
เฮ้ยพี่รามเอาดี
ตรงนี้ ขอให้กูตายเอาดิ
โอ้พี่รามพี่รามไม่เอาไม่เอาอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงพี่เดี๋ยวตายฟรี ไม่เอาพี่รามไม่เอาไม่เอา
มึงดูเอาแล้วกูตายไหมกูตายไหม
ไม่ตายพี่
แล้วกูได้โกหกไหม
ไม่ได้โกหกก็เรื่องจริงใครจะไม่เชื่อ ตรงข้ามพี่รามสองตัว ล้ม ดูดิมันเล่นเหลี่ยมมันกลัวพี่รามมันน่ะมันรู้เป็นพี่รามมันน่ะผมมีไอวอลเยอะพี่แล้วผมดันให้นะเดี๋ยวพี่รามครบปะ
บ้านหนองตรงนี้แม่มึงอะด้าน ลงหนึ่งเข้าหัวน็อกหนึ่ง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 
เดี๋ยวพี่เนาะ
น็อกหนึ่ง
โอ้ย
เจ็บมากเฟดเฟด
ล้ม
เขาหัวไม่น็อกเขาหัวแล้วหกสิบเอ็ดแล้วหกสิบเอ็ดเจ็บมาก สิบสององศาฟาเรนไฮต์วัดจากอุณหภูมิลบหนึ่งนิวตัน
โอเคพี่บ้านไม้น็อกละบ้านไม้น็อกละ เรือหลังเรือ
แรงน้ำปั่นปั่นลมอินอินโตเลเฟกอินโตเลติกหน้ากู
ล้มอีก
เอหนึ่ง น็อกสอง
ล้มอีกพี่ล้มสาม
น็อกสาม
เหลือในบ้านในบ้านในบ้านเหลือในบ้าน
น็อกสี่ น็อกห้า น็อกหก น็อกเจ็ด น็อกแปด น็อกเก้า น็อกสิบ
พี่รามกระสุนหมดมาชุบกันหมดแล้วพี่รามไปดิ
อ๋อมึงโง่อะ
พี่รามมาชุบกันหมดแล้ว
เบาๆกูใช้สมาธิ
โอเคพี่รามราม
สิบเอ็ด
รามจะตายรามเอ้ย
โอ้โหเล่นอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยทีมโคตรโง่
โอเคพี่พี่รามผมขอขอลูกซองกระบอกหนึ่งได้ไหมพี่
สิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะกูสิบแปด
เอาแล้วมันไม่ขึ้นเลยมันไม่ขึ้นสเก็ตบอร์ดอ่ะพี่รามเอาหน่อยพี่ตึงพี่รามตึง
สิบเก้า ยี่สิบ
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เฮ้ยพี่รามทำไมแดงไม่ตายพี่ราม
ยี่สิบห้า เอาอ่ะไม่ตาย เออมันคือมันคือยิงหัวนั่นน่ะ
พี่รามเอ้ย
ไม่ ไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วแล้วแล้ว
เล่นอย่างไอ้เหี้ยก็ไอ้ตัด
เอาเอาอะไรอีกโทษผมอีกแก
โง่ พ่อมึงอะ โง่ไอ้เหี้ย
เอาเอาแล้วพี่จะด่าผมทำไมนี่
มึงอะ โง่ที่ป่า
เอาพี่จะด่าผมทำไมนี่
ถามพ่อมึงดูดิ
เออ โอ้โหดูพี่ศรรามด่าผมพี่ศรรามออกไปเลย